นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ค่ายรถสปอร์ตหรูจากเกาะอังกฤษอย่าง Aston Martin ได้เผยรถสปอร์ตที่ผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษ Aston Martin Victor โดยรถสปอร์ตพิเศษรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นมาตามออเดอร์จากลูกค้าคนพิเศษเช่นกัน ซึ่งผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานระดับ masterpiece จากฝีมืออันเอกอุอาจจากแผนก Q ที่เป็นแผนกผลิตรถตามคำสั่งของลูกค้า Aston Martin Victor รุ่นพิเศษคันนี้ถูกผลิตขึ้นจากการหล่อหลอมรวมชิ้นส่วนของโมเดลต่างๆของทางค่ายไว้ในคันเดียว โดยเป็นส่วนผสมของ 177 Vulcan และ Valkyrie และที่เป็นไฮไลท์เลยคือเจ้า Aston Martin Victor คันนี้ถูกผลิตขึ้นมาเป็นคันเดียวในโลก Aston Martin Victor เป็นรถสปอร์ตที่ผสมผสานความวินเทจและความทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว V8 Vintage อันเป็นสัญลักษณ์ของลุค 70-80 รวมถึงในตัว DBS V8 จากยุค 70 ด้วยเช่นกัน รถสปอร์ตรุ่นพิเศษหนึ่งเดียวในโลกคันนี้ ส่วนโครงสร้างตัวถังถูกขึ้นมาใหม่จากวัสดุคาร์บอนโมโนค็อก และตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ เช่นเดียวกับตัว 177 แต่ทางผู้ผลิตเผยว่าในส่วนของแชสซีและตัวถังทั้งหมดของ Victor รุ่นพิเศษนี้ จะมีน้ำหนักน้อยกว่า Aston Martin 177 เสียอีก นอกจากนั้นยังสามารถสร้าง downforce หรือแรงกดที่ความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้มากกว่า Aston Martin Vantage GT4 ที่เป็นรถแข่งในสนามเสียอีก ส่วนรายละเอียดภายนอกของทาง Aston Martin Victor นั้น ถูกดีไซน์ใหม่ให้มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะได้รวบรวมรายละเอียด และจุดเด่นของแต่ละโมเดลของทาง Aston Martin เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟท้ายที่ได้ DNA มาจากตัว Aston Martin Valkyrie พร้อมกับฉาบสีภายนอกตัวถังด้วยสีเขียว Paintland Green และตกแต่งชิ้นส่วน part ต่างๆ ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ซาติน พร้อมกับตกแต่งด้วยหนังแท้สีน้ำตาล Cogger Bight of Weir ให้มีกลิ่นอายของความย้อนยุค นอกจากนั้นในส่วนผสมหลังคาบุด้วยผ้าขนสัตว์ที่ให้ความหรูหราและทรงคุณค่า อีกทั้งยังเติมความสปอร์ตด้วยการตกแต่งรายละเอียดภายในห้องโดยสาร ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ในหลาย ๆ จุด ด้านพละกำลังได้ยกขุมพลังเครื่องยนต์ V12 ขนาด 7.3 ลิตร ของตัว Aston Martin 177 มายัดใส่ แต่ได้เพิ่มจูนสมรรถนะให้แรงขึ้น โดยให้ทาง Cosworth เป็นผู้ปรับจูน โดยได้ปรับแต่งขุมพลังให้ร้อนแรงมากกว่าเดิม โดยรีดจากเดิมที่มี 750 แรงม้า กับแรงบิด 750 นิวตันเมตร ให้เพิ่มขึ้นเป็น 836 แรงม้า ส่วนแรงบิดเพิ่มขึ้นไปถึง 821 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ส่วนระบบช่วงล่างเป็นแบบเดียวกับที่อยู่ในตัว Vulcan โดยได้ติดตั้งระบบกันสะเทือนที่มีสปริง damper และ anti-roll bar อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งระบบ Traction Control ได้ถึง 6 แบบ เพื่อให้ Victor คันนี้ขับขี่ได้ทุกสนุกในทุกสภาพถนน โดย Aston Martin Victor คันนี้ยังสามารถวิ่งได้อย่างถูกกฎหมายในท้องถนนในเกาะอังกฤษ นอกจากนั้นในส่วนของกระบอกเพลาทำจากวัสดุแมกนีเซียม และตัวเพลาที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ จานเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกจากทาง Brembo ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 380 มิลลิเมตรสำหรับล้อคู่หน้า และ 360 มิลลิเมตรสำหรับล้อคู่หลัง สำหรับราคาค่าตัวของ Aston Martin Victor รุ่นพิเศษ คันนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา ซึ่งคาดว่าตัวเลขนั้นจะต้องสูงเอาเรื่องอยู่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ และเป็นการให้เกียรติอดีต CEO ของทาง Aston Martin โดยนำชื่อของท่านมิสเตอร์วิกตอร์ กัลเลตมาตั้งเป็นชื่อรุ่นรถสปอร์ตพิเศษที่มีคันเดียวในโลกคันนี้